สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะพาเข้าครัวสักนิดนะคะบรรยากาศด้านนอกฝนฟ้ากำลังตกค่ะมาจัดแซบก่อนที่จะพาเข้าสวนนะคะวันนี้ผักกาดหอมจะทำยำวุ้นเส้นค่ะมาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมที่พอหาได้ในภาษาไทยและภาษาสวีดิชค่ะ วุ้นเส้น กลอดนูดลาพริกชิลีมะเขือเทศ tomater citron มะนาว gul lök หอมใหญ่ selleri ตามด้วย purjolök และต้นหอมใหญ่ของที่นี่นะคะ หอย musslor bläckfisk ปลาหมึก blandfärs หมูบด socker น้ำตาล ชูรส jordnötter ถั่วลิสง fish sauce น้ำปลาและซีอิ๊วขาวจ้ะ พริกนะคะช่วงนี้พริกสดของเรามีน้อยนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปด้วยค่ะกำๆใส่เลยจ้ะ นี่นะคะพริกสดแล้วก็พริกแห้ง มะเขือเทศเหลือลูกเดียวจ้ะ ชูรสจ้า แอบไอแอบไอน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใครทานรสไหนก็ จัดไปหาผักกาดหอมไม่มีสูตรตวงให้นะคะ น้ำปลา <coughs> ซีอิ๊วขาวจ้ะใส่ให้หอมๆนิดนึงเนาะ จามอ่ะ มะนาวจ้ะมะนาว citron citron ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอจ้ะพี่น้องทำงานตากฝนไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าดอกไม้ของเราเริ่มจะโตขึ้นแล้วจ้ะ โอ้โห คิดถึงน้ำกระเทียมดองเลยจ้ะกระเทียมดองไม่มีนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง กระเทียมดองไม่มี หอยจ้า หอยก็ลูกเล็กนิดเดียวจ้ะหอยคนละถุงกับลูกใหญ่นะคะ ถุงนี้คุณเลมโบ้ซื้อมาก่อนจ้ะ คนไม่ชอบหอยแต่ซื้อหอย <coughs> เนี่ยอันที่จริงนะแค่นี้ก็ทานกับข้าวได้แล้วจ้ะพี่น้อง หอมใหญ่ พูดีเลิก สามีก็ซื้อกินผัก จัดไม่ค่อยทันจ้ะอันนี้ก็เป็นการถนอม เซลเลอรี่ด้วยนะคะ ยังไม่ใส่วุ้นเส้นเลยเต็มกระมังแล้วพี่น้องเอ้ย วุ้นเส้นคงใส่ไม่หมดอ่ะ แบ่งไว้ทำสุกี้ให้คุณแลมโบ้ซดน้ำร้อนๆหลังเลิกงานดีกว่าจ้ะอันนี้นะ ทานผักค่ะงานนี้ <laughs> สีจืดๆแต่ เผ็ดใช้ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า เอาเนาะครัวต่างแดนค่ะ <laughs> ต่างแดน ในถิ่นกันดาร จัดได้แค่นี้แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ก็แซ่บเวอร์อยู่เด้ ก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยวค่อยโรยหน้าอีก ขาดอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ขาดความไม่อร่อย <laughs> นอกนั้นอร่อยหมด <laughs> ทำเองไม่อร่อยได้ไงเนาะ มันก็ต้องชิมให้มัน ถูกปากเรานั่นแหละ จานสวยของพี่น้อยนะคะ <coughs> พี่น้อยพิญญดาให้มาจากเจ้าของเรือน่ะ จริงๆแล้ว ไม่น่าจะจัดจานสวย <laughs> เพราะว่าอาหารของเราจะหมองจ้ะ โอ้ย แซ่บๆอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆอยู่เด้อ ดูน้ำส้มน้ำซ่ามะนาวซะก่อนจ้ะนี่ เอ้ยมานัวมานัวด้วยกันเด้อจ้ะ ผักของเราก็พอหาได้นะคะ ประมาณนี้จ้ะ รอให้ถึงฤดูร้อนเราคงไม่ขาดแคลนผักนะจ๊ะพี่น้อง จ้าอากาศมันหนาวค่ะเราก็อยากจัดแซ่บเราก็ได้แค่นี้แหละนะคะเพราะว่าวัตถุดิบและส่วนผสมของเรามันก็ขาดแคลนไปนิดนึงแต่รสชาติก็ใช้ได้เลยจ้ะ ภูมิใจในสิ่งที่มีค่ะจะไม่แสวงหาในสิ่งที่ขาดค่ะเพราะว่าถึงยังไงมันก็หาไม่ได้นะคะ เพราะเราอยู่ห่างไกลความเจริญจ้ะอยู่เมืองนอกแล้วก็อยู่ นอกเมืองด้วยค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมไม่ได้ทานให้ชมนะจ๊ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ติดตามมาเข้าครัวแล้วก็มาชิม ยำวุ้นเส้นตามมีตามเกิดกับผักกาดหอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอโทษทีนะคะผักกาดหอม ไม่ได้ทานให้ชมค่ะเพราะว่าทานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้ารั้วเข้าสวน ค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกมาให้ชม อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะอย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า